สวัสดีค่ะ เจอกันตอนเย็น กับเมนู ตำส้มตำแต่ว่ามันเป็นตำไอหัวนั่นนะคะหัวที่บีเคยบอกไปอะหัวเลยนะ Kyssäkaali Kyssäkaali No tulee syliin วันนี้เรามีแขกนะคะ โอเค เดี๋ยว วันนี้บีก็มีไอ้นี่แหละ ไอ้ตำไอ้นี่ใช่ไหมแล้วก็มีอะไรนะ เนื้อแกะอะค่ะ เป็นแบบสไลด์สไลด์แล้วก็ไข่ดาว เพิ่งจะทำเสร็จเมื่อกี้คือหิวมากเลยบีกลับมาจากทำงานแล้วก็เลิกงานเสร็จปุ๊บแล้วก็ตรงดิ่งไปบ้านแม่ย่าเพื่อไปเอาไอ้ตัวเนี้ยมา No tulee syliin, tuleeko? Haluatko sä juustoa? Otako juustoa? แล้วก็มีผักแล้วก็มีอันนี้ด้วย โทษทีสำหรับคนไม่กินแต่บ้านบีชอบมากเลยนะแหนมอะเวลาบีกลับเมืองไทยแล้วก็ซื้อมาจากเซเว่นนะก่อนที่จะขึ้นเครื่องมาค่ะ ก็คือซื้อเหมามาเลยจากเซเว่นมีแหนมกี่อันนะเอาหมดเลยเพราะว่าสามีบีชอบมาก กินกับเบียร์ แต่ว่านี้ทำเองค่ะ อันนี้มันเป็นเนื้อบวกกับเนื้อหมู แล้วก็ขนมหวานก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ วันนี้บีรู้แล้ววันนี้แข็ง เมื่อวานมันอาจจะแบบว่ายังแบบอุ่นๆอยู่ไง มันก็เลยยังไม่แข็งตัว แต่ตอนนี้แข็งตัวแล้วค่ะ ได้ยินเสียงไหม คือแบบ อร่อย แล้วก็เครื่องดื่มวันนี้ก็จะเป็นซิมะซิมะนะคะ อันเนี้ยเครื่องดื่มอันนี้เดี๋ยวบีจะเทให้ดู เขาจะดื่มในวันแรงงานกันนะคะ วัน Vappu ที่นี่เขาจะเรียกว่า Vappu แต่มันทำด้วยอะไรไม่รู้อะแต่บางคนเขาแต่อันนี้พี่สาวทำมาให้นะคะ พี่สาวสามีทำมาให้ เขาบอกว่าทำง่ายมากเลย แต่บีก็ไม่รู้เขาใส่อะไรมาบ้าง คือเขาทำมาให้ทุกปีอะรสชาติมันก็จะออกแบบหวานๆมีอะไรนะ มีซ่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หวานๆซ่าๆ แล้วก็ข้างในมันก็จะมีลูกเกดด้วย ลูกเกด คือคนฟินจะรู้กันดีอะพูดถึงนะเขาที่ช็อปก็จะมีขายหรือว่าทำเอง เพราะส่วนมากคนก็ทำเองอะเพราะว่ามันจะได้รสหวานนิดนึง เพราะว่าถ้าเราซื้อตามช็อปมาเงี้ย มันก็จะแบบซ่า ความซ่าจะเยอะกว่า No tule syliin. Terve. Terve. Pepi, sano kaikille terve. สวัสดีครับ เมื่อกี้บีให้กินข้าวไปแล้ว เขากินข้าวไปแล้ว มากินข้าวไปแล้ว เดี๋ยวจะรีบกินแล้วก็ออกไปเดินค่ะ เพราะว่าต้องพาไปเดินตอนเย็น เดิน 3 วัน เอ้ย เดิน 3 ครั้งอะใน 1 วัน หุ่นเปปิก็เลยดี Odottaa. Pepi odottaa. Käy istumaan. เขายกขาขอ Pikkasen vaan, eikö se ole? Ei enempää. Hyvä, ota vaan. ชอบมากเลยอะ ชอบขอเนื้ออันเนี้ยกินอะ เนื้อแกะ คือ <coughs> เบียงพูดไม่จบ ที่มีหมาเพราะว่า แม่ย่าเขาเป็นเบาหวานแล้วคราวเนี้ยคือเขาต้องออกกำลังกายค่ะ พอมีหมาเสร็จปุ๊บอะเขาก็ต้องจำเป็นต้องออกไปเดินกับหมาไงคะ ก็เลยเป็นทางอีกทางลัดทางหนึ่งที่แบบทำให้แกแบบได้เดินบ่อยอะไรเงี้ย ก็คือเขาจะเดินอะ3 ครั้งหลังอาหารตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายแล้วก็ตอนเย็น ไข่ดาวนี่แบบทอดแบบลูกทุ่งมากเลยอะ ตอนแรกบีกจะทอดไข่เจียวก็เลยเอ้ยไข่ดาวดีกว่า อร่อย แล้วนี่ก็เผ็ด Odottaa. Odottaa vähän. Pepi odottaa. Ei enempää. Pyytääkö Pepi? Pyytää. ดูค่ะ ยกขา ถ้ายกขา ถ้าเขาขอร้องจะให้แบบ อยากจะกินด้วยอย่างเงี้ยเราก็ ถ้าเขายกขาเราก็ต้องให้ ไม่เผ็ดหรอกนะส่วนเนี้ย Hyvä. Ei enempää. พอแล้ว ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหม พอแล้ว ไปนั่ง ไปนั่งรอนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินกัน ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่อง หมาฟิน อุ้ยไข่อะ มันเป็นยาง ยางอะไรอะยางมะตอย เอ้ย ยางมะตูม ยางอะไรสักอย่างนะ คือไม่ต้องสุกมากอะบิชอบมากเลยแบบนั้นอะ วันนี้ต้องกินแบบรีบๆจริงๆ เพราะว่า <coughs> ฝนจะตกค่ะ คือเมื่อเช้าเนี่ยหิมะตกฮามากเลยอะ คือตกแบบ มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ สักพักนึงก็หยุดแล้วก็ละลาย ละลายเสร็จปุ๊บแล้วก็แดดออก แดดออกเสร็จปุ๊บแล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยฝนกำลังจะตก เดี๋ยวบีต้องใส่เสื้อ Sadetakki Sadetakki นะคะก็คือภาษาฟินภาษาไทยก็คือเสื้อกันฝนให้หมา <laughs> เรามาชิมมันนี้ก็เลยดีกว่า เปรี้ยวกำลังได้ที่เลย แต่บีอะ ชอบกินกับ กระเทียมอีกทีนึงแต่ว่ามันธรรมดามันยังกินไม่ได้กระเทียม แต่ถ้าจะรอสุดสัปดาห์ก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวมากไปมากกว่านี้พูดถึงอะ สามีมาก็ไม่เหลือ เปิดกินทั้งคืน ถ้าเขาอยากกินอะไรแบบนี้เขาจะซื้อมาให้บีซื้อเนื้อหมูที่บดมาแล้ว เขาบอกบีทำให้หน่อย อยากกินอันนี้ แล้วก็ต้องใส่พริกแบบอย่างนี้นะคะอันนี้เขาใส่เองนะเนี่ยพริกอันนี้พริกที่บีซื้อมาจากสเปนไอ้ที่ลูกใหญ่ๆอะแล้วก็เผ็ดมากเลยอะ ใส่ไปก้อนละ 3-4 ลูกอะ เพราะบีจะทำเป็นแบบยาวๆอะเหมือนที่เขาขายในเซเว่นอะ ก็คือเวลามันตัดมันจะได้แบบก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือกลมๆอย่างเงี้ยยาวๆแล้วก็ตัด เขาจะชอบมาก แล้วก็กินกับถั่ว บีกะจะยำไม่เคยถึงยำสักทีมันก็หมดก่อนอยู่ดี Odottaa vielä. Bi on syömässä. Minä olen syömässä. Joo, lähdetään kohta. Odottaa. เมื่อก่อนบีกินช้ามากเลย แต่พอมาทำ YouTube ก็เริ่มกินเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนคือแบบกินแล้วต้องดูเวลานะคะ เมื่อก่อนมันได้15 นาทีใช่ไหมกลัวเวลาหมดไงต้องรีบกินรีบกินรีบกิน เดี๋ยวนี้ถึงไม่กลัวเวลาหมดก็ไม่เข้าใจมันคือมันเริ่มชินแล้วนะ <laughs> อร่อย คือมันเปรี้ยวกำลังเป๊ะมากเลยอะ สิ่งที่บีซื้อเวลากลับมาจาก เมืองไทย ก็จะเข้าไปในเซเว่นก็จะซื้อนะคะหมูยอก่อนวันที่เราจะแพ็คของอะคืนนั้นอะคืนที่จะแพ็คของอะ ซื้อหมูยอมาเลย ซื้อหมูยอมาแล้วก็ <coughs> ใส่ตู้เย็นไว้หมูยอน้ำพริกตาแดงน้ำพริกแมงดาน้ำพริกอะไรที่มันเป็นน้ำพริกที่มันเป็นถุงอะเป็นถุงอะ ชอบมากเลยอะแบบนั้นอะ แล้วก็หมูยอ เออไม่ใช่หมูหยอง หมูหยอง แล้วก็ปลาเส้นทาโร่ เพราะว่าที่นี่มันแพง ห่อหนึ่งอะ3 ยูโร ก็ประมาณ120 บาทตอนเนี้ย แต่บ้านเราไม่กี่บาทเอง เอาจมูกมาโดนบีแบบเนี้ย โดนขาบีอะ เหมือนกับว่าเธอเธอเสร็จหรือยัง Odota vielä, baby. ก็คือเดี๋ยวสรุปแล้วบีก็ยังกินไม่หมดพูดถึงยังเหลืออยู่เลยอะแต่เดี๋ยวบีค่อยกลับมากินนะเดี๋ยวจะพาหมาไปเดินก่อน แต่ว่าขนมหวานต้องโซยก่อนเพราะว่าเผ็ดมากเลย โอ้ยวิปครีม วิปครีม คือคงต้องออกไปซื้อไอศครีมด้วยอะกินกับไอศครีมมันจะแบบเป๊ะมากกว่าบีว่า โอ้ย Odota vielä. Odota. รอก่อน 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 เข้าใจไหม รอ รอ on odottaa. รู้เรื่องไหม รู้เรื่องภาษาไทยไหม ถ้าอยู่กับบีต้องพูดภาษาไทยได้นะไม่ใช่ต้องฟังภาษาไทยได้นะ ถ้าพูดได้นี่วิ่งหนีเลยนะ <laughs> ถ้าพูดได้นี่วิ่งหนีฟังต้องฟังให้รู้เรื่องถ้าพูดได้นี่ตัวใครตัวเผือกนะ เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหมดแล้ว คือมันข้นมากเลยอะที่บีตีอะจริงๆแล้วบีไม่น่าตีข้นขนาดเนี้ย เพราะว่ามันต้องใส่ตู้เย็นไว้ใช่ป่ะ คือมันน่าจะแบบอันนี้นิดนึงอะ คือเหลวนิดนึงอะมันน่าจะโอกว่า เสียดายไม่มีเนี่ย ไอศครีม ถ้ามีไอติมนะเป๊ะเลยอะ ลองไปทำดูนะคะ คือแบบโอ้ง่ายง่ายมากเลย บ้านบีกระจัดกระจายมากเลย เพราะว่าการจะเปลี่ยนผ้าม่าน ผ้าม่านหน้าร้อนนะคะ บ้านนี้ต้องเปลี่ยนผ้าม่านหน้าร้อน มันจะมีผ้าม่านหน้าร้อนหน้าหนาว แล้วก็ผ้าม่านสำหรับ วันต่างๆนานา แต่ว่าบีไม่ยัก บีไม่ยักซะ บีไม่ไหวที่จะเปลี่ยน แม่ย่าบีอ่ะเขาเป็นคนแบบเนียบมากเลย อะไรแบบนี้ค่ะ เกี่ยวกับความสวยความงามความเป็นระเบียบอะไรเงี้ย <coughs> ที่บีต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขารอที่จะซักผ้าม่านบี บีถึงต้องเปลี่ยนเขาบอกบีเปลี่ยนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะซักให้ทำไมเขาถึงซักให้ เพราะว่า อย่างถ้าบีให้เขาซักให้ก็เหมือนเราใช้เขาวานเขาใช่ป่ะคะ แล้วครั้งหน้าน่ะเขาอยากจะแบบ อยากจะขอความช่วยเหลือเขาก็จะได้วานเราได้อย่างเงี้ยเพราะเขาแบบคือไม่วานโดยแบบเขาไม่ค่อยกล้าใช้กล้าวานอ่ะพูดถึงอ่ะกับสามีบีก็เหมือนกันต้องทำอะไรเขาต้องทำอะไรให้แล้วเรา แล้วเขาถึงกล้าแบบ นะคะวานเรา วันนี้ต้องเดินหลายกิโลแน่ๆเลย เมื่อวานก็ซัดไปสองจานแล้ววันนี้ก็หนึ่งตอนแรกพี่กะจะไปที่ทำงานก็เลย เฮ้ยไม่เอาไปดีกว่าคือมันอร่อยเดี๋ยวไปกิน แต่สามีไม่กินนะคะ บีกินคนเดียวอะถาดหนึ่ง เดี๋ยวเราเบียร์มาให้ดู นี่ อันที่กินไปหมดแล้ว เห็นข้างในเห็นในกล้องอย่างเงี้ยเหมือนจะน้อยนะแต่จริงๆเยอะมากเลย นะคะ คือกินไปเยอะมากเลย ก็มันอร่อยอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเบิร์นทีหลัง <laughs> มันหลายๆคน กินไปก่อน กินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกกำลังกาย ใช่ป่ะคะอย่างบีกินแบบเนี้ย <coughs> กินเยอะๆแบบเนี้ย ถ้าประมาณ 2-3 วันไม่ได้กินข้าวหรือไม่ได้กินอะไรเงี้ย คือไม่ได้กินพวกแป้งไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าจะแบบถ้ากินอาหารไม่ค่อยอร่อยเงี้ยคือน้ำหนักลงแบบบีก็งงเหมือนกันว่าทำไมแบบ แบบ คนอื่นเขาพยายามที่จะลดกันอะไรเงี้ยแต่ตัวเองแบบ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แขนบีเล็กมากเลยตรงนั้นเห็นกระดูกเห็นเลย คือแบบ กระหล่องอะแบบไม่รู้อะคือมันเป็นไงจริงๆนะ พันธุกรรมด้วยแหละแม่บีเขาแบบผอม แล้วบีก็เป็นนักวอลเลย์บอลไงมันก็เลยแบบ ได้ออกกำลังกายใช้พลังงานเยอะ อืม อีกเดี๋ยวกลับมาไม่แน่แบบจะจัดอีกรอบนึง โอเค ไปแล้วนะคะถ้างั้นน่ะ บีรีบไปเดินกับเปปี้เปปี้ ไหน อยู่ไหน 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 อยู่ไหนครับ นี่ไงเปปี้เราเปปี้ Terve บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ นี่